สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด
สวัสดีค่ะ หญิงนะคะจากฟอร์ดพระประแดงค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะหญิงจะมารีวิวนะคะกับ Open Cab นะคะ ตัวนี้ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็น สี่คูณสี่ หรือว่าขับ สี่ นั่นเองค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเอง เดี๋ยวซึ่งรุ่นนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวรุ่นนี้นะคะเรามาชมกันเลยว่ารุ่นนี้นะคะแต่งพร้อมส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะคะ มีหน้าตาลักษณะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้าเลยนะคะ ซึ่งด้านหน้านะคะคาดการนะคะ เราก็เปลี่ยนนะคะให้ค่ะ ติดคาด Ford มาให้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนั่นเองค่ะ ไฟนะคะเป็นไฟ C-Cam เรียบร้อยนะคะ เป็น Multi Reflector แอล อี ดี นั่นเอง มีไฟตัดหมอกมาให้อยู่ที่ด้านล่างนะคะ ก็รุ่นนี้จะมีขอลากจูงมาให้นะคะ จะอยู่ทางด้านฝั่งคนนั่งนะคะ มีมาให้หนึ่งขอนะคะ รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเลือกชุดแต่งนะคะ เป็นชุดแต่ง วาย นั่นเองค่ะ ฝากระโปรงนะคะ ก็ปรับมาใหม่นะคะ ให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็ลูกค้าเลือกสติกเกอร์เป็นลายนี้ มีไฟด้านข้างนะคะ ซึ่งคิ้วคิ้วล้อนะคะ อันนี้อยู่ที่ขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นคิ้วล้อ วาย นั่นเองค่ะ แล้วก็ลูกค้าเปลี่ยนแม็กนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ก็เป็นแม็กฟูเอลนั่นเองค่ะ เป็นสีดำตัดสีเงินนะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ สองหกห้า ห้าสิบ นะคะ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ เป็นขอบ ยี่สิบ แก้มข้างนะคะ ตกแต่งเป็นโครเมียมนะคะ รุ่นนี้เป็น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ตัวเทอร์โบนะคะ ก็เป็นตัวโครเมียมค่ะ แล้วก็ตัวแก้มข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำด้าน กระจกนะคะ ปรับพับนะคะ ปรับการมองเห็นเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยค่ะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย มีบันไดข้างมาให้นะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะ เลือกลายสติกเกอร์เป็นลายนี้นั่นเอง อย่างที่บอกไปนะคะ ในหลายคลิปนะคะ เรามีสติกเกอร์นะคะ ให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สามสิบ ลายเลย ก็สามารถที่จะเลือกเพิ่มเติมได้ ติดคิ้วกันศาสตร์นะคะ แล้วก็ติดเป็นครอบมือจับนะคะมาให้ด้วย ด้านหลังนะคะ เราก็จะติดเป็นข้อฝาถังน้ำมันมาให้ อันนี้นะคะลูกค้าก็ยังไม่ได้ตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ ซึ่งทาง Ford นะคะ เราก็จะมีจุดนะคะที่ให้ลูกค้านะคะ ใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมได้เลยโดยที่ไม่ต้องเจาะรถนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นขับสี่นะคะ มีบันไดข้างหลังมาให้ด้วยค่ะ ส่วนตัวด้านหลังนะคะ เราจะตกแต่งนะคะ กันชนนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ สีเดียวกับตัวรถนั่นเอง แล้วก็ที่เหยียบนะคะ จะเป็นสีดำด้านค่ะ ตัว Ranger นะคะ อันนี้ก็คือลูกค้าติดสติกเกอร์นะคะ เป็นสีเทาค่ะ หรือว่าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะติดเป็นอะคริลิกก็ได้นะคะ ก็ขับสี่นะคะ เราก็จะมีตัวสี่คูณสี่นะคะ มาให้อยู่ที่ด้านด้านหลังนั่นเอง มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มีโลโก้นะคะ ที่ติดกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ รุ่นนี้เป็น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ว่าภายในนะคะของคันนี้นะคะ มีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงกันค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านข้างเลยนะคะ ปรับนะคะ พับนะคะก็เป็นไฟฟ้านะคะ ปรับการมองเห็นเป็นไฟฟ้าค่ะ แล้วก็กระจกนะคะ เป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ล็อกประตูนะคะ ก็อันนี้เป็นมือเปิดประตูนะคะ ที่เปิดประตูค่ะ เป็นพุชสตาร์ทเรียบร้อย ด้านนี้นะคะจะเป็นการเปิดปิดไฟหน้ารถนะคะ จุดนี้ค่ะจะเป็นการปรับแสงที่หน้าจอเรือนไมล์และขวาสุดเลยนะคะ จะเป็นการปรับสูงต่ำนะคะของไฟหน้ารถนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองกดปุ่มสตาร์ทกันดูนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ จะอยู่ที่ แปด นิ้วค่ะ ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ หน้าจอวิทยุนะคะ อยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว แอร์นะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะปรับได้ อันนี้ไม่ได้เป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ซึ่งหน้าจอวิทยุตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ค่ะ แล้วก็ Ford Plus นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัว Ford Plus นะคะ ก็สามารถที่จะปลดล็อกรถระยะไกลได้ค่ะ เราจะมีพอร์ตนะคะเอ่อมีพอร์ต ยู เอส บี มาให้นะคะ แล้วก็มีแท่นชาร์จไร้สายมาให้ด้วย เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หก สปีดค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นการปรับนะคะ ขับสอง ขับสี่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูทางด้านด้านหลังอีกนิดนึงนะคะ ซึ่งทางด้านหลังนะคะ เราจะมี จุดนะคะที่ให้ลูกค้าชาร์จไฟได้ด้วยค่ะ ตรงนี้เป็น สิบสอง โวลต์นะคะ ภายในนะคะก็กว้างขวางนะคะ ก็นั่งได้สบายเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พามาชมแล้วนะคะกับ Open Cab นะคะ สี่คูณสี่ ค่ะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่งแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ลูกค้านะคะ ก็ request มานะคะ อยากแต่งแบบแนวนี้นะคะ เรียบๆหรูๆนะคะ แต่งเบาๆนะคะ ไม่เยอะ หรือว่าใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากแต่งสไตล์ไหนนะคะ ก็สามารถที่จะโทรหาหญิงได้ เดี๋ยวหญิงทิ้งเบอร์ไว้ให้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หญิงด้วย เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้หญิงจะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอเจอกันใหม่ กับรีวิวหน้านั่นเองค่ะ